ฟังแล้วอึ้งจันจิเล่าชีวิต 10 ปี เป็นแฟนมาริโอโดนข่มขู่สารพัดแรงสุดคือข้อความนี้ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ สวัสดี ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การอัปเดตข่าวบันเทิง ชีวิตแฟนพระเอกตัวท็อปไม่ง่ายเลยจริงๆ เห็นได้จากความอัดอั้นตันใจที่ดาราสาวจันจิ จันจิรา โพสต์ถึงเข้าใจในสภาวะกดดันที่สาวโฟมเบญจมาศภรรยาหมาดๆของหนุ่มเจมส์จิรายุได้รับตลอดเส้นทางความรักและยินดีด้วยจากใจจริง ที่ในวันนี้โฟมและเจมส์จูงมือกันไปถึงฝั่งฝันที่วันวิวาห์และในส่วนชีวิตรักของเธอและมาริโอเมาเลอร์นั้น จันจิก็ยอมรับผ่านการสัมภาษณ์ในรายการแฉว่าเจอมาแล้วทุกรูปแบบไม่ต่างกัน โดยช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์จันจิเล่าว่าความรัก 10 ปีกับมาริโอช่วง 5 ปีแรกนั้นโดนหนักมากเพราะมาริโอเป็นพระเอกที่ไม่ได้ดังแค่ในไทยแต่โด่งดังระดับเอเชีย โดยเฉพาะแฟนคลับชาวจีนที่รักมาริโอมาก ดังนั้นก็ห่วงมากเช่นกัน และตอนนั้นจันจิยังไม่ได้มีผลงานด้านการแสดง ยังเป็นแค่แดนเซอร์ทำให้ถูกคอมเมนต์ต่อว่าไม่เหมาะสม ไม่คู่ควรกับมาริโอจนนอนร้องไห้ตาบวมอยู่หลายวัน โดนตามขุดตามด่าถึงครอบครัว พ่อแม่พี่น้องโดนหมด เขาพยายามจะหาจุดอ่อนหรือความลับลบๆมาให้ได้แต่มันไม่มี แต่ที่หนักที่สุดคือโดนคอมเมนต์ขู่ที่จะทำร้าย มีคนไดเรกมาขู่เราด้วยเป็นภาษาอังกฤษ ฉันจะจุดๆๆคุณแบบนี้เลย เราก็กลัวแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรอย่างที่ขู่ ถามว่าอยากเลิกไหม ถ้าเลิกกันเราก็รู้สึกว่าเราจะแพ้ เราจะเป็นผู้หญิงที่เหมือนพวกเขาว่าเรามา ว่ามาริโอมีช่วยปลอบใจไหม จันจิก็บอกว่าเขาก็พยายามจะบอกว่าไม่ต้องไปใส่ใจอย่าไปอ่าน แต่ถึงในอดีตจะเจอคอมเมนต์ร้ายแรงขนาดนั้น แต่หลังจากผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้ จันจิก็บอกว่าตอนนี้ชีวิตดีแล้ว แฟนๆของมาริโอก็เอ็นดูเรา กล้าลงรูปคู่มากขึ้น คอมเมนต์ก็ชมบอกว่าน่ารัก